จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้ว ความทรงจำของพรานแดงเริ่มกลับมามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องวิริยะและการผจญภัยที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าวิริยะจะได้ทำบางอย่างกับเพชรนคราชทำให้เขาเป็นตัวอันตรายตามที่พรานแดงได้บอกคำขอร้องของพรานวัยกลางคนคือกำจัดวิริยะ ถึงกระนั้นพวกคณะเดินทางยังถกเถียงในคำขอร้องนี้ มีอีกเรื่องที่พรานแดงกล่าวถึง พบว่างเปล่า ต้นตอของทุกสิ่งหนทางไปสู่ที่นั่น คือถ้ำลึก อันเคยมีปอบบรรพกาลอาศัยอยู่ สุทินรีบร้อนที่จะอยากรู้ ทำให้ชาวบ้านไล่พวกเขาลงมาข้างล่างเรือน ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสัก1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พวกคณะเดินทางได้แต่ยืนหน้าสลอนตาสลดท่ามกลางความมืดภายในหมู่บ้าน ขณะต่างกำลังครุ่นคิด จะเอาอย่างไรต่อดี ลุงศรีก็พูดขึ้นว่า เอาเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกัน เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าพรานแดงคือชายในคำทำนายของสมุดปกหนัง เขาพูดได้ถึงสถานที่ต่างแดนในคำทำนายในก่อนหน้า เหลือแต่ว่าสถานที่ต่างแดนที่ว่านั้น ทางเข้ามันอยู่ที่ไหน มันเป็นถ้ำหรืออะไร จังหวะนี้เอง ลุงคมก็ถกขึ้นมาทันทีว่า แต่พวกเองก็ได้ยินมาแล้วไม่ใช่หรือไงวะ นามเจ้าของถิ่นที่อยู่อาศัย ปอบรรพกาล หากว่าต้องเผชิญกับเจ้าสิ่งนั้น พวกเราไม่รอดแน่ ขนาดแค่เสือสมิง พวกเรายังจะเอาตัวไม่รอดกันเลย ไอ้หมูก็เกือบได้เป็นเหยื่อ ข้าว่าเราเดินทางกันมาถึงสุดปลายทางแล้วล่ะวะ ลุงคมกล่าวตัดพ้อทำให้พรรคพวกเสียกำลังใจทันใดนั้น สุทินก็โผงพรวดพูดขึ้นมาอีกว่า เฮ้ย อะไรกันวะ จู่ๆจะมาทิ้งกันดื้อๆแบบนี้ แล้วลูกเมียข้าล่ะ พวกเขาตายฟรีใช่ไหม แม่งโคตรใจดำเลย ลุงศรีสวนคำพูดของสุทินทันที หลังได้ยินว่า ไอ้บ้านี่ เอ็งมันชักจะปากเสียมากไปแล้วนะเว้ย พวกเรานั้นไม่ได้ชวนเอ็งมาร่วมเดินทางตั้งแต่แรก แต่เอ็งอยากจะมาเอง ทำให้สุทินยิ่งโกรธ ตะเบงเสียงสวนกับลุงศรีว่า แล้วไอ้หมาตัวไหนมันบอกว่าจะช่วยเหรอวะ เพียงแค่สิ้นคำ ทั้งคู่เตรียมจะพุ่งใส่กัน ในจังหวะก่อนที่จะถึงตัว ก็มีเสียงชายวัยกลางคนพูดลงมาข้างล่างว่า ดูเหมือนจะเป็นพรรคพวกร่วมเดินทางที่ยอดเยี่ยมกันจริงๆ ทุกคนหันมองชายผู้พูด ปรากฏเป็นพรานแดงที่แต่งกายเต็มยศ เหมือนกับพรานป่าไม่มีผิด แต่ก็ไม่มีอาวุธติดมือ พรานแดงพูดต่อว่า พวกเองจะออกเดินทางด้วยสภาพแบบนี้กันหรือ อาคมอะไรก็ไม่ได้แก่งกล้า ฝีมือต่อสู้มีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แล้วมีผู้เชี่ยวชาญการแพทย์ไหม ไหนจะคอยกัดกันอีก ไม่ต้องถึงขั้นกับเดินทางหรอก ข้าว่าแค่ออกจากป่านี้ ก็ได้พากันตายมากกว่าครึ่งแล้วล่ะ พวกคณะเดินทางที่โดนพรานแดงถากถางด้วยคำพูดไม่มีอะไรที่จะตอบสวนกลับเนื่องจากว่าคำของพรานแดงจริงในทุกประการทุกประโยคสุทินจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่างแต่ทว่าพี่ใหญ่ก็พูดดักขึ้นมาก่อนว่า เอ็งเงียบปากไปก่อนนะสุทิน ชายวัยกลางคนเงียบตามที่พี่ใหญ่ได้พูดบอกพรานแดงกวาดสายตามองไปรอบๆก่อนถามออกมาว่า พวกเอ็งจงตอบคำถามของข้าพวกเอ็งคิดจะเดินทางต่อใช่ไหม ทุกคนมองหน้ากันด้วยความมั่นอกมั่นใจก่อนลุงคมจะเป็นตัวแทนตอบว่าใช่พรานแดงจึงพูดขึ้นว่า ถ้างั้น ช่วยบอกข้าหน่อยแต่ละคนมีหน้าที่มีฝีมือทำอะไรได้บ้าง ว่าแล้วลุงคมก็ชี้ไปที่พี่ใหญ่ก่อนเป็นอันดับแรกถ้าว่าก่อนลุงคมจะพูดพรานแดงก็พูดแทรกขึ้นว่า เป้าหมายการเดินทางด้วย หากว่าเจอสิ่งที่ต้องการจะขออะไรจากมัน ซึ่งคำพี่ใหญ่ก็ไม่รอช้าถามสวนทันทีถามอะไรเยอะแยะ อยากรู้ไปทำไม พรานแดงทำหน้าทะมึงทึงมองจ้องพี่ใหญ่พร้อมกับตอบคำถามว่า จะบอกหรือไม่บอกก็แล้วแต่พวกเอง ข้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยสนใจว่าพวกเองจะเป็นตายร้ายดียังไง ลุงศรีได้ยินก็รีบพูดกับพรานแดงทันทีว่า ใจเย็นๆก่อนสิไม่มีอะไรทุกคนตอบไปเถอะนะแนะนำตัวพูดตามความจริงเริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนก็แล้วกัน พี่ใหญ่ไม่รอช้าแนะนำตัวว่าเรียกข้าว่าพี่ใหญ่จะถามว่าข้ามีดีอะไรก็คงเป็นเรื่องอาคมละมั้งตัวข้าเองเคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแถบชายแดนเห็นพิธีกรรมปลุกผีเล่นของมามากทำให้คลุกคลีกับของดำอวิชชาอาจจะไม่ได้เก่งกล้าแต่ก็พอป้องกันตัวได้เป้าหมายการเดินทางในครั้งนี้อยากจะช่วยฟื้นฟูหมู่บ้านที่พังด้วยน้ำมือของผีนางตะเคียนทมิฬ สิ้นคำทางพรานแดงได้ยินก็เริ่มสนอกสนใจคำว่านางตะเคียนทมิฬทำให้พี่ใหญ่นั้นเล่าให้พรานแดงฟังอย่างรวบรัดเมื่อเล่าจบพรานแดงก็พูดขึ้นว่า ถ้าทางสร้างสิ่งที่ไม่ควรสร้างขึ้นมาแล้วล่ะนะ ทำไมกันนะมนุษย์มันชอบพึ่งพาอะไรที่น่ากลัวแล้วก็ควบคุมไม่ได้เอาเถอะ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเอ็งเกลียดพวกสยามเทรดดิ้งเพียงไร กล่าวจบพรานแดงพยักหน้าเล็กน้อยไปทางสุทินเป็นสัญลักษณ์แทนการชี้ด้วยนิ้วสุทินจึงแนะนำตัวว่าตนนั้นชื่อสุทินไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเพียงแค่เดินทางกับพวกลุงคมเพราะอยากจะช่วยลูกเมียให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาหลังจากนั้นสุทินก็เล่าถึงหมู่บ้านที่ตนไปอาศัยอยู่และเหตุการณ์คร่าวๆขึ้นต่อไปถึงความเกลียดชังต่อสยามเทรดดิ้งพรานแดงเม้มปากพยักหน้า 2-3 ครั้งก่อนตอบว่า ก็เป็นเหตุผลที่ดีตามมาด้วยสอนหญิงสาวแนะนำชื่อและเหตุการณ์ที่ทำให้พบเจอกับพวกลุงคมต่อมาก็พูดถึงเรื่องของเอ็มพรานแดงถามยิงรัวราวกับเป็นปืนกล สอนตอบทุกคำถามของพรานวัยกลางคนแล้วบอกว่าความสามารถของตนคือการยิงปืนและพอรู้เรื่องประวัติศาสตร์อยู่บ้างจังหวะนี้เองพบก็พูดแทรกขึ้นว่า ไม่ใช่แค่พอได้สอนเธอมีฝีมือเฉียวหละในเรื่องยิงปืนส่วนเรื่องประวัติศาสตร์การตีความหมายข้อความเธอก็เป็นคนทำทุกอย่างจะเรียกว่าในหมู่ของพวกเราเธอเปรียบดังมันสมองก็ว่าได้ แล้วพบยังสาธยายได้อีกเล็กน้อยอันเนื่องจากพรานแดงบอกให้พอมันเป็นข้อมูลที่เกินความจำเป็นและพูดถามว่า ชอบเธอนั้นเหรอ เยินยอสะขอแห้งเชียว พบทำท่าเขินอายไม่พูดไม่จาแน่นอนว่าพรานแดงที่กำลังจ้องอยู่แกมองปราดเดียวก็รู้แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาและหันไปถามกับสอนแทนว่า เป้าหมายการเดินทางของเอง หญิงสาวตอบเกือบจะทันทีว่า เธออยากจะช่วยเอ็มจากมนต์อวิชชาบางอย่างโดยผู้หญิงคนหนึ่งเดิมทีเอ็มไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรอีกทั้งเขายังเป็นคนที่ขัดขาคนในสยามเทรดดิ้งหากว่าคิดจะทำอะไรเลวทรามผู้ใหญ่หลายๆคนมักไม่พอใจในการกระทำของเขาอยู่หลายคราสาเหตุที่รู้ก็เพราะตอนคบกันเอ็มนั้นมักจะบ่นให้ตนได้ฟังเป็นประจำพรานแดงก็ถามกับสอนว่า เท่าที่ฟังก็ดูเหมือนอดีตคนรักจะโดนเสน่ห์ทำไมไม่พาไปหาหมอผีไม่เห็นจำเป็นต้องออกเดินทางทุลักทุเลแบบนี้ หญิงสาวผู้โดนถามก็ตอบกลับทันทีว่า หากจะเป็นแค่เพียงคุณไสยโดนของธรรมดาตนก็จะพาไปหาหมอผีแต่เท่าที่เห็นและรู้สึกมันเหมือนกับจะแก้ไม่ได้โดยง่ายซึ่งคำพรานแดงก็หัวเราะในลำคอก่อนพูดขึ้นว่า ไอ้หนุ่มนั่นเดินทางมาที่นี่แล้วก็เอาวิชาอะไรนั่น ข้าคิดว่าข้าก็น่าจะพอช่วยได้ สิ้นคำบอกพบหันควับมองสอนหญิงสาวตาโตลุกวาวแม้ในความมืดชายหนุ่มก็เห็นประกายความหวังในตาของเธอจู่ๆพบก็เจ็บแปรบที่หัวใจดวงตาค่อยๆสลดแล้วก็เงียบไม่พูดไม่จากับใครลุงคมกับลุงสีเห็นก็รู้ดีในความรู้สึกของพบแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเหตุว่าคิดเหมือนเหมือนกันพูดไปหมดแล้วแต่ชายหนุ่มก็ไม่ฟัง ก็ต้องพบเจอกับตัวเองมาถึงตาลุงสีแกแนะนำชื่อเสียงเรียงนามความสามารถทั่วๆไปเอาตัวรอดได้ดีพรานแดงจึงบอกว่า เอ็งมีบางอย่างที่พิเศษข้ารู้สึกถึงอาคมไม่แน่ในภายภาคหน้าเอ็งอาจจะรู้เรื่องอาคมเมื่อสิ่งที่สะกดปิดกั้นอยู่เปิดออกอีกอย่างข้ารู้สึกได้ถึงดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่งในร่างของเอ็ง ลุงศรีทำหน้าตาคิ้วขมวดลุงคมก็เช่นกันก็ลุงคมจะเป็นคนพูดบอกกับพรานแดงว่า ไอ้สีมันเป็นโรคที่เรียกว่าสองบุคลิกมันมีอีกชื่อนามว่าสาไอ้นั่นต่อสู้เชี่ยวชาญเก่งกาจเลยเชียวละแต่ว่ามันได้หายไปแล้วเหลือทิ้งไว้แค่ไอ้สีนี่แหละมันเป็นโรค พรานแดงจึงตอบกลับว่า หากตามการแพทย์มันก็เป็นอย่างที่เองว่าไม่รู้นะว่าจะเชื่อหรือไม่แต่คนที่มีหลายบุคลิกทำอะไรได้ต่างจากบุคลิกเดิมยากที่จะบอกว่าเป็นโรค เป็นอีกวิญญาณหนึ่งเสียมากกว่าดวงตาความรู้สึกของข้ามันบอกเช่นนั้น ช่างเถอะ ถือว่าเป็นความเชื่อของข้าเองแล้วเองล่ะไอ้หนุ่มนักรัก ในจังหวะนี้เองลุงศรีก็พูดแทรกขึ้นว่า ยังไม่ถามเรื่องเป้าหมายเลยและทำไมเกลียดสยามเทรดดิ้ง พรานแดงจึงบอกให้เล่ามาด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งลุงศรีจึงเล่าตอนที่โดนจับไปยังคฤหาสน์แถมเล่าเรื่องของภพผนวกกับของตนไปด้วยส่วนเป้าหมายการเดินทางมาถึงจุดนี้พรานแดงก็พูดแทรกขึ้นว่า ความโลภล้วนๆข้าขี้เกียจฟังเรื่องของเองแล้ว ทำให้ลุงศรีเงียบภพจึงเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังรวมไปถึงมีดหมอเบญจพูดและฝักมีดหมออีกรอบหนึ่งเป้าหมายการเดินทางก็ไม่มีสาเหตุที่เกลียดสยามเทรดดิ้งเป็นเหตุผลเดียวกับลุงศรีเมื่อชายหนุ่มกล่าวจบพรานแดงก็พูดต่อว่าความสามารถของเองข้าไม่แน่ชัดนักแต่รู้สึกว่าร่างของเองเป็นประตูที่เปิดอ้ารอรับทุกสิ่งให้เข้ามาสิงสู่ ภพได้ยินก็ตกใจรีบถามกลับทันทีว่า พอจะทำอะไรได้ไหมครับ พรานแดงยิ้มแล้วก็ตอบว่าทำได้สิเพียงแค่ปิดผนึกมันแต่เองจะสูญเสียอาคมไปอาจจะใช้มีดหมอเบญจพูดนั้นไม่ได้อีก ชายหนุ่มเมื่อได้ยินก็รีบถามว่าทำไมเป็นเช่นนั้นพรานแดงจึงตอบว่า เดี๋ยวข้าบอกทีหลังก็แล้วกันมาถึงเองแล้วชายผู้รู้เรื่องของพรรคพวกทุกคน มันเป็นสิ่งที่ดีท่าทางและหน่วยก้านก็ดูเป็นผู้นำ บอกสิ่งที่ข้าควรรู้ พรานแดงกล่าวกับลุงคมทางลุงคมจึงตอบว่า ตัวข้าเองเคยเป็นอดีตพรานป่าเก่า ก่อนออกเดินทางนั้นก็เป็นสัปเหร่อรู้จักมักจีกับพวกหมอผีมากมายพอได้คลุกคลีกับพวกมีวิชาอาคมรู้เรื่องอยู่บ้างเป้าหมายการเดินทางจะเรียกว่า มาเพราะคำขอของพระอาจารย์ที่ข้าเคารพนับถือก็ว่าได้ แล้วเรื่องเกลียดสยามเทรดดิ้งอะไรนั่นข้าก็ไม่มีหรอกนอกจากว่ามันจะมายุ่งย่ามกับพรรคพวกของข้าเท่านั้นสิ้นคำจากนั้นพรานแดงก็พูดขึ้นว่าดีแล้วชายร่างท้วมที่อยู่บนเรือนั่นล่ะลุงคมและทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเป้าหมายก็คืออยากรวยพรานแดงได้ยินก็หัวเราะแล้วก็พูดว่าดี ที่ข้าถามพวกเองทุกคนเพราะว่าข้าจะสอนวิชาเอาตัวรอดให้กับพวกเองทุกคน ข้าจึงจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าใครสามารถทำอะไรได้บ้าง ทุกคนมองหน้ากันหลังจากได้ยินพรานแดงกล่าวก่อนลุงคมจะถามขึ้นว่า ท่านมีเหตุผลอะไรทำไมอยากจะสอนพวกเรา พรานแดงทำหน้าตาเศร้าๆกวาดสายตามองหน้าทุกคน จะตอบอย่างไรดีล่ะ ข้ารู้สึกคิดถึงตอนที่ข้าเริ่มออกเดินทางตามหาเพชรนคราชในครั้งแรก ตอนนั้นตัวข้ายังไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะปกป้องพรรคพวกได้ จึงทำให้มีการสูญเสียไปหลายคน ระหว่างการเดินทางแม้ข้าจะจำรายละเอียดไม่ได้ แต่หัวใจของข้าจำความรู้สึกที่เจ็บปวดได้ดี อีกทั้งชายหนุ่มคนนั้น เหมือนกับใครสักคนที่ข้ารักเหมือนกับลูก พรานแดงกล่าวเบาๆพูดกับลุงคมให้ได้ยินเพียงสองคนโดยดวงตาเหลือบมองพบไปด้วยทางลุงคมก็รีบกล่าวขอบคุณที่พรานแดงคิดจะสั่งสอนวิชาให้กับพวกตนแต่ว่าชายวัยกลางคนยังมีความสงสัยอีกอย่างนั่นก็คือชบาเมียของพรานแดงเขาไม่ว่าหรือที่พรานแดงคิดจะทำอะไรเช่นนี้ทางพรานแดงจึงตอบให้หายสงสัยว่า ข้าคุยกับชบาแล้วเธอเข้าใจเหตุผลดี และให้อยู่ที่นี่ได้อีก3 วัน อีกทั้งเธอจะสอนเกี่ยวกับพืชพันธุ์สมุนไพรในป่า กับใครสักคนในหมู่คณะของเองด้วยการเดินทางโดยไม่มีหมอยามันอันตราย บาดเจ็บนั้นมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ รู้เอาไว้ก็ไม่เสียหาย ลุงคมจึงขอบคุณอีกครั้งและถามกับพรานแดงว่า จะเริ่มฝึกตอนไหนพรานแดงก็ตอบเสียงดังว่า อีกชั่วโมงหนึ่งข้างหน้าในวันนี้ เราจะออกไปล่าเสือสมิงกัน ทุกคนได้ยินก็ตกใจทำให้พรานแดงพูดอีกว่า ใครไม่อยากฝึกก็ไม่ต้องฝึก ข้านั้นไม่จำเป็นต้องมานั่งสอนให้เหนื่อยกาย ทำให้พวกคณะเดินทางทุกคนรีบรับคำรับปากบอกว่าฝึกฝึกฝึกพรานวัยกลางคนไม่รอช้าจัดแจงทันทีว่า สุทินกับหมูไปฝึกเรื่องสมุนไพรกับชบา ส่วนคนที่เหลือนั้นตามข้ามาว่าแล้วทุกคนนอกจากสุทินเดินออกจากหมู่บ้านซึ่งระหว่างเดินใจของพวกคณะเดินทางตุ้มตุ้มต่อมต่อมกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะสิ่งที่ต้องไปเจอคือเสือสมิงเมื่อเดินออกมาจากหมู่บ้านได้สักพักท่ามกลางความมืดอันมีแสงส่องสว่างเพียงแค่จากดวงจันทราและดวงดาราพรานแดงก็หันมาพูดกับลุงคมว่า บทเรียนแรกเป็นของเอง ไหนลองนำทางพวกข้าไปหาเสือสมิงลุงคมก็รีบเดินนำหน้าด้วยท่าทางเก้ๆกังๆพยายามสังเกตนำทางด้วยวิชาพรานอันรีดเร้นจากความทรงจำที่เคยผ่านมาในชีวิต ระหว่างเดินหาพรานแดงก็คอยแนะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับลุงคมไปด้วยทันใดนั้นพบก็ถามกับพรานแดงว่า ก่อนหน้านี้ท่านจะบอกกับข้าหมายความว่าอย่างไรที่ประตูจิตเปิดอยู่หากปิดจะใช้มีดหมอไม่ได้ซึ่งคำพรานแดงก็ตอบคำถามนี้ว่า เอ็งต้องเข้าใจเรื่องการใช้อาคมก่อนเป็นอันดับแรกผู้มีอาคมมีจิตที่เปิดภูตผีหรือวิญญาณมักจะเข้าหาเพราะกลิ่นของคนแบบเราๆนั้นมันหอม หากได้กัดกินผู้มีอาคมภูตผีเหล่านั้นมันก็จะแข็งแกร่งขึ้น และกฎพื้นฐานของผู้ใช้อาคมคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมมันเป็นกฎของสรรพสิ่งไม่ใช่ว่าคนมีวิชาอาคมจะใช้วิชาอะไรก็ได้ตามใจต้องรับผลที่ตามมาด้วยยกตัวอย่างง่ายๆหากเคยได้ยินการทำของทำคุณไสยใส่คนอื่นสุดท้ายของพวกนั้นก็จะกลับย้อนเข้าตัวแม้จะพูดว่าคนที่ทำของใส่มีฝีมือกล้าแกร่งป้องกันของเข้าตัวได้มันก็มีสองกรณีคือคนที่โดนทำของใส่มันมีของดีไอ้คนทำก็หนีไม่พ้นส่วนอีกกรณีคือตอนมีชีวิตไม่ได้รับผลแต่ตอนตายก็ต้องได้รับผลอยู่ดี อันนี้แหละมันหนีไม่พ้นบาปกรรมนะ ส่วนไอ้ประตูจิตที่เปิดของเองเนี่ย พวกผู้มีอาคมเป็นกันทุกคน เรียกศัพท์ง่ายๆว่าสัมผัสพิเศษข้าเลยบอกว่าหากปิดเองจะใช้มีดหมออันเกี่ยวเนื่องกับอาคมไม่ได้จะเลือกที่จะปิดไหมถ้าอยากยุติกลับไปที่หมู่บ้านเมื่อไหร่ข้าจะทำให้ พบคิดหนักหลังได้รู้คำอธิบายจังหวะนี้เองลุงคมที่กำลังนำทางอยู่ก็พูดขึ้นว่า เอ็งอาจจะจำอะไรไม่ได้ที่ผ่านๆมาหลายครั้งหลายคราพวกเรารอดชีวิตมาได้กับการเข้าทรงของเอ็ง ข้าขอบคุณแทนทุกๆคนที่เอ็งนั้นเสียสละเพื่อพวกเรามาตลอดยุติเถอะเอ็งจะได้พักผ่อนไม่ต้องตกเป็นเป้าของภูตผีที่ตามที่พรานแดงได้ว่า จู่ๆพบเขาพูดสวนลุงคมว่าใช่ ผมอาจจะจำอะไรไม่ได้แต่หากว่าสิ่งที่ผมเป็นมันช่วยปกป้องทุกคนได้ละก็ผมยินดีจะทำมีทางไหนไหมปกป้องจิตของผมได้ พรานแดงได้ยินก็หัวเราะออกมาทำให้พบถามว่ามีอะไรน่าตลกน่าขำพรานวัยกลางคนก็ตอบกลับทันทีว่า เหมือนกันจริงๆ ใครสักคนหนึ่งที่ข้ารู้จักเอาเถอะ ที่ข้าหัวเราะก็ไม่ได้ขำอะไรไม่ดี แต่ที่ข้าขำก็เพราะรู้คำตอบของเองแล้ว มันมีวิธีปกป้องประตูจิตเองต้องฝึกจิตให้แข็งแกร่ง พูดให้เห็นภาพก็คือเปิดปิดบานประตูจิตได้นั่นเองเดี๋ยวข้าค่อยสอนวิธีให้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนเองอีกสองคนสอนใช่ไหม สุดท้ายข้าจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง หากต้องเดินทางไปยังภพภูมิอื่นปืนนั้นจะไร้ความหมายเหตุว่าที่นั่นมันไม่มีกระสุนข้าอยากให้เองฝึกมีดดาบเสียมากกว่า เองเคยฝึกมาไหม หญิงสาวพยักหน้างึกๆก่อนตอบว่า หนูเคยฝึกมาบ้างค่ะ มันเป็นคอร์สเสริมตอนไปฝึกยิงปืนพอใช้เป็นอยู่บ้าง พรานแดงก็ตอบว่าดี ส่วนอีกคนหนึ่งพี่ใหญ่เอ็งฝึกการรับรู้หากว่ามีอันตรายเช่นของไม่ดีอวิชชาเข้ามาเล่นงานพรรคพวกเอ็งต้องรับรู้ได้ก่อนใครมันจะช่วยได้มาก พี่ใหญ่ก็ถามสวนทันทีว่า แล้วจะฝึกยังไงของแบบนั้น พรานแดงแสยะยิ้มด้วยใบหน้าและท่าทางที่น่ากลัวก่อนตอบว่า จำตอนที่พวกเอ็งโดนเสือสมิงเล่นงานได้หรือไม่ ทุกคนพยักหน้ามันใช้อาคมด้วย อาคมที่ว่าก็คือทำให้พวกเอ็งนั้นหลับลึกหลับเพลินและเหลือเหยื่อที่มันเล็งเอาไว้คนหนึ่งโดยใช้อาคมอ่อนๆเพียงแค่ให้เคลิบเคลิ้มข้าละเหนื่อยใจตอนที่เห็นในหมู่ของพวกเอ็งนั้นไม่มีใครสัมผัสได้ถึงอาคมแม้แต่น้อย ดีนะที่ไม่ตาย สิ้นคำพี่ใหญ่ก็รีบถามด้วยความใจร้อนว่า ตกลงจะให้ข้าฝึกยังไงบอกมาตรงๆอย่าอ้อมค้อม พรานแดงจึงพูดขึ้นว่า ไอ้นิสัยใจร้อนหามของเอ็งมันเป็นข้อเสียเอ็งต้องละทิ้ง การฝึกสัมผัสอาคมต้องใช้สมาธิกับใจที่เย็นโดยเฉพาะกับข้าพูดจาอะไรระวังปากไว้หน่อยก็ดี ไม่ทันเจอเสือสมิงจะปางตายเสียก่อน พรานแดงพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งทุกคนถึงกับชะงักโดยเฉพาะพี่ใหญ่ที่จู่ๆสัมผัสความเย็นเยือกเข้าในกระดูกได้พี่ใหญ่ก็พูดขอโทษออกมาเบาๆทันใดนั้นพรานแดงก็หัวเราะและก็พูดว่าเอ็งคงสัมผัสได้นี่แหละเรียกว่าจิตสังหารแต่ที่ข้าบอกข้าพูดจริง เอาเถอะ ข้าจะให้เอ็งฝึกเมื่อเจอกับเสือสมิงซึ่งเสือสมิงในป่านี้ส่วนใหญ่ก็ใช้อาคมได้ไม่มากก็น้อยเอาล่ะครับบทเรียนของพรานแดงจะโหดขนาดไหนโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบภาค 2 หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่